ไม่ผ่านทางเอเจนต์ใช่ไหมครับ
ไม่ผ่านเอเจนต์ก็ผ่านก็ติดต่อเองค่ะ ติดต่อของป้านี่แหละ
ครับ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 
ทางโทรศัพท์ด้วย
แล้ว
เอาให้ดูเป็นตัวอย่างแค่นี้พอไหม แค่นี้ก็ชัดแล้วนะพอไหม จะต้องเอาชื่อบริษัทไหมถูกไหมคะเขาแจ้ง
อ๋อหมายถึงว่า รับลูกค้ามาจากบริษัทอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะคือว่าถ้าเรามีเอเจนต์โแล้วเรามีลูกค้าของเราใช่ไหมคะอันนี้เขากลับมานะเพราะเขาได้รับไปแล้ว แต่ว่าในขณะที่เราเอาส่งไกด์ไปรับสนามบินอย่างเงี้ย ส่งไกด์ไปรับที่
ก็ของคุณป้าอาจจะหมายเหตุไปว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมีการติดต่อมาเองโดยไม่ผ่านทางเอเจนต์ต่างประเทศครับครับ แล้วเราเข้าทราบได้ยังไงครับ
อ้าวเขาทราบจากเว็บไซต์
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นที่คุณป้าก็เขียนระบุไว้ในนั้นก็ได้หมายเหตุไว้ก็ได้ครับผมว่า นักท่องเที่ยวทราบ ข้อมูลจากทางเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยครับผมผ่านทางเว็บไซต์ได้
ของป้ามันเปิดมานาน
ครับอย่างนี้ได้ครับ อันนี้วงเล็บอันนี้วงเล็บในกรณีที่แบบ
ได้นะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะเดี๋ยวเอาชื่อบริษัท
เขาเข้าใจบางทีเขาก็ไม่ได้ผ่านเอเจนต์ครับ
เพียงแต่ป้าสแตมป์โลโก้ของป้า
ครับขอบคุณครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะไปทุกๆด่านเนี่ยผมว่าคงต้องประสานกับตม.ให้มีเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคน ซึ่งคอยจะรับของเจ้าหน้าที่ที่ภาคเหนือเนี่ยที่เราบอกว่าให้ควรจะมีเนี่ยคือในกรณีที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจ ซึ่งบางทีมันก็เสียเปล่าเพราะว่าเจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกทุกวัน เจ้าหน้าที่มีแค่10ละ10ท่านคุม15จังหวัด ก็ต้องให้ทางตำรวจท่องเที่ยว
ช่วยให้ตำรวจช่วย
ซึ่งก็ต้องมีการประชุมกัน ซึ่งตอนประชุมบอร์ดเนี่ยผมไม่ทราบว่าเขาได้ประชุมกันหรือเปล่าว่าทางตำรวจท่องเที่ยว อยากให้ทำอันนี้เพิ่มอย่างเงี้ยมีหรือเปล่า
น่าจะมีนะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เข้าประชุมกันแต่ว่านายสั่งมาประมาณนี้สั่งด่วน
อ่า อ่าทราบเหมือนกันว่าทางตำรวจมีเบื้องบนสั่งมา
แม่สายปีใหม่ เข้าไป เป็นแสนเลยนะ
ซึ่งเนี่ยที่คุณศรีพูดเมื่อกี้ผมว่าสำนักงานไม่เคยไปตรวจตรงสนามบิน ซึ่งถ้าเกิดมีอย่างเงี้ยมันก็จะได้มีความมั่นใจต่อผู้ประกอบการมากขึ้น ว่าเขาออก job order มาเนี่ยอย่างน้อยเจ้าที่ของทางสำนักงานไม่ตรวจ ตำรวจท่องเที่ยวก็ต้องตรวจอยู่แล้ว เขาก็จะได้จัดของเขามาว่ามาจากบริษัทอะไรไกด์ชื่ออะไรทัวร์ไปไหนมีการทำประกันไหมนักท่องเที่ยวชื่ออะไรบ้างอย่างเงี้ย ซึ่งของสำนักทะเบียนเนี่ยก็มีการ คุยกับไกด์มาสัก2 ปีได้แล้วมั้งครับซึ่งเวลาไปตรวจผมก็จะบอกตลอดว่าพี่มี job order หรือเปล่าควรจะมีได้นะครับ job order มีนู่นนี่นั่นก็จะเอาส่งหนังสือเวียนให้เขาตลอดให้กับทางบริษัทด้วยว่า ควรจะมีอะไรให้เขาบ้าง การทำประกันก็ควรจะทำประกันให้นักท่องเที่ยวด้วยทำประกันให้ไกด์ด้วย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นการแนะนำตลอด2 ปีที่ผ่านมาซึ่งยังไม่ได้เคยจะจับเลย ซึ่งกฎหมายก็ออกมาพอสมควรละเราก็ยังโปรโมทอยู่ตล เวลา เหมือนเรื่องการทำประกันเนี่ย บอกให้ส่งทุกๆต้นปีเนี่ย ก็เพิ่งจะมา บังคับเพิ่งเริ่มปีนี้ตั้งแต่กฎหมายออกตั้งแต่ปี51เนี่ยมันก็ต้องประชาสัมพันธ์ตลอด เหมือนเรื่องกรมอีกคนก็ยังติดว่าเป็นทททแต่ตอนนี้มันก็แยกกันละอย่างเงี้ยก็ยังต้องใช้เวลา เดี๋ยวเป็นคำถามต่อไป